ดูเตรียมพร้อมเปิดตัวหนึ่งสองสามอ้าว เป็นไรเป็นไร เป็นไร
ตาหลายจังไง
มองให้ดีพะยะค่ะ
ตาหลายจัง ไหนเมามากไปหน่อย
มาพวกอย่ากินเยอะดิ กินกี่ขวดแล้วเนี่ย
เจอ
อ๋อ
แล้ว ขวดที่สี่แล้ว
โอ้โห
คนที่สี่แล้วเหรอโอ้
อยู่ได้ไงวะเนี่ย
คนแถวบ้านกิน64แบน
เฮ้ย ไม่เป็นไรเลย
ตายเลย
คุยทำไมอ่ะ
ไม่น่ารอด เดี๋ยวดูใหม่ไปดูใกล้ๆ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวมันยืนไกลดูไม่ชัด
เอามายืนใกล้ๆเลยยืนใกล้ๆเลยค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมาเลย
ค่อยๆก้าวไปยังค่ะ
เอามาด้วย
เออเฉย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 
นี่เดินดีๆเดินดีๆอ้าว
เฮ้ยอย่าขยุกขยิกสิ เฮ้ย
เอาหนึ่งสองสามดู
โอ้ยพระองค์ท่าน
ราศีพึ่งโอ้
เดี๋ยวหุ่นเพิ่งปั้นเสร็จใหม่ๆหุ่นยังไม่แห้งดีเลย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยเปิดอะไรหุ่นเลย
เดี๋ยวหุ่นนะเกียรติ หุ่นมึงก็ไม่ปกป้องตัวเอง
มีไฟฉายไว้ด้วย
โอ้ เขาภูมิใจเขาภูมิใจ เขาภูมิใจ
เฉยเฉย เออ เป็นไงบ้างพี่ข้าสวยหรือเปล่าพระองค์ เขาบอกปั้นเองกันสามคนเลยช่วยกันปั้นเลย
เหมือนไหมพระองค์ท่าน
เต้มใช้มือหรือใช้ตีนปั้น
ทั้งสองอย่างรวมกัน
อ่ะ
มันต้องมีกระทืบแป้งกระทืบดินด้วย
อ๋อ เอาเจ๊หน่อย กุสุมา กุสุมา รู้ไหม
เฮ้ย
ว่าพี่ รักเธอแค่ไหน
โอ้โหรักมากมักรักมาก
ไม่งั้นพี่ไม่ใช้พวกมันมาปั้นหุ่นเธอ ดีแล้วที่อย่างนั้น
เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวโดนพญานาคทิ่มเลย
แล้วเล่นหนูกู
โอ้แถวนี้วิญญาณเยอะแล้วค่ะ
อันนี้เป็นลานประหารของท่าน
ลานประหาร
ผีจับหัว
อ๋อผี
ใช้ก่อนใช้โอ้ย
อยู่เฉยเฉย
ดินใช้ดินอะไรเนี่ย เฮ้ยดินอะไรแห้งวะเนี่ย
สีพึ่งสีพึ่ง
สีพึ่งเหรอ มันนิ่มเละเนี่ย แขนจะหลุดแม่
อ๋อไม่หลุดมันคือบางจุดมันมีเวลาน้อยก็คือมันยังนิ่มอยู่บางจุดมันก็จะแข็งแล้วพระองค์ท่าน
มันใช้เวลาแป๊บเดียวไหมค่ะ
ใช่ใช่
มันเลยแห้งไม่ทุกจุด
ดู
อันนั้นแห้งแล้ว
มันนิ่มเนี่ยนะ เนี่ย ตอนนี้ทำไมมันแข็ง
อันนี้ปั้นที่แรกเลยพี่ค่ะ
ที่แรกเลยเหรอ
เป็นจุดกลางจุดกลางพี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้มัน
วันหลังเนี่ยถ้ามัน
เฮ้ย
ไม่
ชอบเคาะถี่เชียว
คืออันนี้มันเป็นโครงสร้างเหล็กพระเจ้าค่ะ มันอยู่
มันอยู่ข้างในผ้าไม่ต้องไปเน้นมันก็ได้
ในร่มผ้า ใช่ไงมันอยู่ในร่มผ้าเลยมันเป็นเหล็กแทน
เออ แต่ตรงนี้ทีหลังไม่ต้องตรงนี้ไม่เอาเลย
อ๋อ
จำไว้
เหมือนไหมเหมือนไหมพระองค์ท่าน
สวยพี่ค่ะ
ไหน ดูเลยเฮ้ย ข้าว
ฮะโอ้
อยู่ไหนอะ
ข้าว